จอมทอง
บ้านจอมทองฟาด
อันหลายๆน่ะแค่มันหกสิบโอ้แปดสิบ
ครับที่นี่เออฉันฉันเดินมาบ้านจอมทองครับมันขายกระติบข้า
จ้า
ติบข้าโอ้มีงามโอ้งามเลย เอาเสียกวางเขาดีนะครับ จอมทองนี่อยู่ทางอ่าออกจาก
แล้วก็เตี้ยวมวยน่ะเพียก็เตี้ยวมวย
หัวหน้าค่ำมาสายสิบเรื่องนะครับ มี ติบเขาหลายซึ่งซุปเปอร์เนียชาแนลเบิ่งเดินทางมาลูกภาพลูกมาเบิ่งสินค้าของไทยอีสานบ้านเฮามีหลายอะไรแนวเด้อมาเบิ่งเอาล่ะ
อันน้อยๆนั่นน่ะ เป็นหยัง ค่อยเมียน้อยสิ เงียบใส่ให้เพิ่น
นี่ของเขา
วันนี้เพิ่นเอาไล่จ้ะ
อันนี้อันนี้อันน้อยๆเนี่ย
แปดสิบ
เท่าไหร่นี่แม่นไล่เสีย
สองห้า
ป้าดแพงสองร้อยกว่า
สองห้าก็สิเป็น
สิบ
ห้าสิบบาทตัว
<laughs>
แม่
เอา แม่มาสองห้าแม่
สองร้อยห้าแหม่ห้าสิบแหม่
สิบบาท
เอ้ย
<laughs> ว่า
สองห้ากับสิบบาทตัว
มาถ่ายรูปยายเขี้ยวหมากอะ
เอ้ย ส่วนจะได้เห็น
โอ้ย
บัดเขาหนึ่งเขาให้กินคือว่ามันเข่าแข็ง
จมแล้วล่ะ
จมติแม่
จ้ะ
กันจังซี่เด้
อันนี้มัก
มา
คันว่ามี บักบางหน่วยละห้าบาทเขาก็ซื้อมาให้เคี่ยว
อืมแม่ซื้อแม่อย่างนี้
ซื้อแม่สอง
แม่สอง
แม่สอง
แม่ทู่
แม่สอง
แม่ทู่
แม่สอง
แม่ทู่วันวันทู ภาษาอังกฤษไหม
ไม่เข้าใจ <laughs> บัดนี้เข้าใจแล้ว
แม่ทู่แม่ทู่ ขายอยู่นี่โดนไหมแม่
อันสิว่าสองปีแล้วเตะ
เจ้กำไรกำไรได้หลายบ่ล่ะกำไร
จ้ะ โอ้ยพอเอ้ยกำไรก็พอได้ซื้อกิน
อืม ซื้อ
มันได้หน่วยละสี่บาทห้าบาทสิบบาท
เขาได้ซื้อหยังกินซื้อหยังกิน
ซื้อปูซื้อปลาซื้อเจ๊ไปจังสันตัว
บ่
โอ้ยจักบาทแม่เนี่ยช่วยไปหน่อยซ้ำเนี่ย
แล้วมาขายของลุกขึ้นลุกขึ้นมาขายของลุกขึ้น
โอ้ยจักบาทเนี่ย
ลูกมาก่อน นี่แม่ใบนี้เท่าไหร่นี่แม่
ร้อยหนึ่งจ้ะ
อ๋อร้อยหนึ่งไอพ่อเลือกเอา
ทุนี้เด้ซุมนี้เนี่ยเก้าเก้านี่
ซึ่งไงบัดนี้
ร้อยสิบบาท
มานำเสนอเนี่ยแม่ขายอีหยังเท่าไหร่แม่จะให้ลูกค้าถามครั้งละตัวเอง
มันลูกโดนก็ได้เนาะอีพ่อก็ได้
โอ้ยลูกบ่ได้ดิแม่ แม่ลูกบ่ได้มันบ่
ได้อยู่มันทำว่าได้โดน
สิได้อุ้มขึ้นซะเนาะเนาะ อุ้มซื้อของซะบ่เหรอ
ตัวนี้
มึง มีหยังขายนี่ก็สิได้
สองสองสองทนเลยบ่เนี่ย
มันมาสองสามแล้ว เอาทอถึงซะปะ
โอ้ย
เบ้ยเทคนิคการขายแล้วเอาทอขึ้นซะปะ
เดี๋ยวเด้อ
เอาทอถึง
เออ โอ้ยสองทนให้ลูกทำแม่
พี่พ่อ
มันมาแล้ว สองสามแล้ว เออ
พ่อพ่อ ลูกก็จะให้พ่อเอา
เออ
นะ
น้ำน้ำมะกู แล้วก็เอาลงขี้ตมสามเทื่อจังซ้ำนี่
หือ
เอาลงจุ่มน้ำ
น้ำน้ำ น้ำบะโกนี่นี่
น้ำมะกู ลงขี้ตม
เอาสีด้วย
บ่บ่แม่นสีธรรมชาติติแม่
จ้ะ บ่สีแม่บอกมาเฮ็ดเลย
โอ้อันนี้แม่เฮ็ดเองติคือจั่งใด
จ้านี่แม่เฮ็ดเอานี่ชุ่มลายๆนี่
เนี่ย
จ้า นี่มันบ่กินเอาลงสีเทื่อนี่มันยังเป็นกระด้างกระดาวอยู่นี่
โอ้บ่แม่นสีธรรมชาติ
ผมสีบะโกสีกินบ่ได้เนาะ
เป็นสีบักโกติ
มันสีบักโกสีน้ำขี้ตม
อืม
เออ
ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันหอยอยู่นี่ร้อยหนึ่งแม่ว่า
นี่ร้อยหนึ่ง
อันหอยอยู่ซ้ำนี่ ยี่ยิ้มหวานเขียวดำไม่เห็นมักง่ายดิ
ใส่ดูมึงดูยิ้มดู ยิ้ม
ว้ายมาโรดท้ายตะแควดำ
ยิ้มด้วย ยิ้มด้วย
ไม่เห็นง่ายๆดินี่
อาด ผู้สาวแขวงามตัวนี้
เนาะพ่อ มารอท้ายตะแควดำกัน
อืม เปิดผู้สาวเนาะผู้สาวเนาะ พูดนี่แม่เท่านั้นเท่านั้นค่าตัวนี้ค่าแท้บ่นั่น
ข้าเบิด บ่เบิดตะก้น
อืม
หือ
นี่ นี่ไม้ไผ่
คนบ่แม่นค่า
ตัวนี้ตัวไหนตัวนี้รุ่นเนี่ย
ร้อยสิบบาท
ชุดนี้ร้อย สิบ ร้อยสิบ
ร้อยสิบบาทเออเนี่ยแต่รุ่นนี้ละพอ
เอาเนี่ยเอา
อันนี้ได้แม่อันนี้ได้ถามก่อน
นี่นี่
อัน
อยากคุย
ตัวนี้
นี้ร้อยยี่
กับผู้เฒ่า โอ้ยร้อยยี่
ขนาดกลาง
เอารุ่นนี้แหละแม่อันนี้สองนานี่
ใส่ใส่
นี่นี่
มันเป็นจังไดสองหน้า
ตัวนี้ของหน้าตัวนี้
ราคาจังไดบัดซุมสองหน้า
ขายร้อยสามสิบ
นี่หน้าเดียวตัวนี้
จ้าอันนั้นนาเดียว
คือว่าฉันไม่เป็นได้ไหนหนาเดียวสองหนาเนี่ย
นี่
นี่เขาเจ้าสานพับสองด้านนี่
โอ้อันนี้มันอันนี้พ่ออันนี้มันเป็นอันนี้
เอออันนั้นเอาค่าบ่เอาค่าใส่อัน
อืมอืม
ไม้ไผ่ไม้ไผ่อันนั้นเอาค่ะ
นี้เอาค่าใส่
คือเว้าสุภาพแต่ขายกระติบข้าววะนี่แหม
ใส่
ค่ะ
<laughs> เอ้ยมันสุภาพไว้เป็นไงนี่
เอาตัวเอาตัวนั้นนั่นตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้น
ร้อยสามสิบ
โอ้ยเราทราบ
แม่น่าหายอยู่แล้วแม่น่าใจดีเอาสองหน่อยดิแม่ค่ะ
ค่า เว้าสุภาพเนาะค่ะค่ะ
เอาสองเอาสองหน่วยสองหน่วย
เออแม่ค่ะ
โอ้
โอ้ยยืนโดนบ่ได้
ย
เอานั่งนั่งแม่นั่งรถนั่งรถเดี๋ยวส่วนโอ้ยเนาะ
เดี๋ยวเลือกค่ะเดี๋ยวเลือกกันค่ะ
ตัวสองนาละสิบเป็นนี่น่ะ
เออเอาสองหน้าละพอแล้วครับมัน
ตัวมันตัวมันหน้าแบบนี้
ก้น
เดี๋ยวเราไม่ได้ เอาเรื่องขายแก่กัน
โอ้มันแท้เลย
ขายฮอดของขลังตัวนี้แหม รู้จักบ่แม่ของขลังเจ้า
บ่
ซุ่ม เอ้ยอีแม่ขายฮอดของขลังว่ะ
เนี่ย
ขายซุ่ม
ซุ่มแต่
ขลังบ่อน ขลังวะ
ขัง
ขลังหยัง
ขังไก่
เออ ของแท้เพราะว่านี่ห้างที่นี่เฮ็ดจังไดนี่
อันบ้านในตู้
ฮะตู้
เออ
ผู้ใดสารให้แม่
ซื้อบวกละเจ็ดสิบบาท
ตู้ติ
จ้ะ
เอาไปเฮ็ดอีหยังกันนี่
ตัวนี้ก็
ซื้อมาเฮ็ดอันนี้เลยนี่
ไปดีดีแล้วค่ะไปดีดีแล้ว
ติ
เอาตัวรุ่นน้อยน้อยเนี่ย
โอ้เขาต้องเฮ็ดต่อตินี่
จ้ะ
เอาไปละไป
มันสงกรานต์ก่อนเลยเฮ็ดบ่แล้ว
อ่าน
บ่บ่เสียวตัวน้อยเอาพอเสียวสองน่ะสองน้อยกับน้อย
อืม
ไปหน่อย
วิ่งตินี่
วิ่ง
โอ้ เอาคุณ อันเนี้ยมันปิดฝาหวดหนึ่งเข่านี่เด้ แทนฝาหม้อไหม แม่นบ่แม่
จ้ะ แม่น
ยามเฮาหนึ่งเข่าอ่ะ
ก้องเขาปู
อืม
อันมันตับตุปูนก้องเขาแม่
ฮะ กองเขาก็มีกองเขาผูกองเขาแม่ตีได้นี่
อันนี้กล้องเขาบัว
จ้ะเออ
อันนี้กล้องเขาแม่
จ้ะ
โต๊ะโต๊ะ
ใส่กองเขาผู
เอ็นเด้สูงสูงอ่ะ
นี่กล้องเขาภูนี่
กองเขาแม่ได้ป่ะเนี่ย
กล้องเขาแม่สิเตี้ยๆพะนะ
ใช่ไหม
ก้องเขาเตี้ยๆนั่นน่ะ
ใส่เอามาเบิ่งดูกองเขาแม่เป็นยังไง
นั่นแหละ
นี่วะ วันนี้ กองเขาพ่อได้เป็นยังไงแม่กองเขาพ่อ ใช่ไหม
อยู่มาสอนอะไรสอนไป
กองเขาพ่อแม่เห็นกองเขาแม่แล้ว
นี่แหละของเขาพอสูงสูงเนี่ย
ตายแล้วผู้เฒ่ากู เอ้ย กองเขาพ่อนั่น อันนี้อันนี้ไม่ยังเนี่ย
อันขันว่าเวงที่อันยิบศาสนากลางบ้าน
ใส่ล่าบ้าน
จ้ะ
แสดงว่าขันนี่เป็นขันผูหรือขันแม่
ขันผู
เป็นคือว่าขันผู
มันยาว
บ่แม่นว่าเอิ้นมันบักเตี่ย
บ่
<laughs> บักเนาะก็สิผูตัวเนาะบักอ่ะ
บ่พูด
บ่แม่นอีเบงเนี่ยนี่บักเบงนี่เนี่ย
เด้
ขันบักเบงมันบ่เนี่ย
จ้า
โอ้ย
อีปูดเด้
โชว์ลีลาการฟันเจนคูดครับ กินยังยากลำบาก
มาฟันแหนเป็นอย่างสิบ่ใครก็ถ่ายรูปอยู่เลยเดี๋ยวนี้
เฮ็ดบ่เป็นยันมีดบาดมือไว้แม่
มาละ
เฮ็ดมีดบาด
แม่ไปเท่านี้ไปเท่านี้ฟัง
อีแม่เราสิรถให้อยู่เราใจดีกระดอก
ไปยักบ้านนี่
อันร้อยสามสิบเอาสองกล้องเอาน้ำสองร้อยห้าสิบ
บื้อ
ลดให้สิบบาท
บื้อใจดีแท้ว่ะเพื่อนเล่นคิ้วเงื้อคิ้วอีกต่างหาก แม่หูจักเล่าบ่เนี่ย
บ่
พ่อใหญ่ซุปเปอร์ยาวบ่เคยได้ยินติ
เออข่อยคุ้นคุ้นอยู่
นั่น นางลองเบิ่งดูเราว่าคุณคุณเจ้าเบิ่งเจ้า
คุ้นคุ้นอยู่
ให้เราเรียนตลก
ข่อยว่าสิถามอยู่
ให้เราเรียนตลกให้เจ้าเบิ่ง
เอาพ่อนั่ง
เดี๋ยวสิให้เราเรียนตลกให้เจ้าเบิ่ง
เจ้าเจ้าเศร้าไปเศร้ามาแล้วสิบัดนี้
จะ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  โอ้ยมันค่าโควิดนี่แม่
เจ้
มา มาว่าจะมามาซื้อน้ำเจ้าละ
เจ้
เจ้าเห็นขายยังโดนแล้วนะ
ว่าเร่งไปแต่ทั้งตอนตอนมาแล้วเนาะ
เออ
ตอนมาแล้วว่า
อันนี้ขากลับได้ดิ เจ้าหูจักเราอยู่ติแม่
กะคุ้นคุ้นอยู่
แม่หูจักเราทางไหน
อยู่น้ำโทรทัศน์น้ำวิทยุ
ที่ มักมักมังไหนเรา
มักชั่วโมงเนาะพ่อเนาะ
บื้อ เหมาร้านบ่พอเฮา สิบ่ได้เหมาร้านสิพอเฮามักสุหม่องพะนะ
เมาเนี่ย มักแล้วตลกดีตัว
เนี่ย
เออ
อืม
คันสิโฆษณาขายร้านนี่คนขี่ไก่มานี่มาซื้อแม่ต้องต้องแม่สิบอกเขาผู้มาซื้อจังได ผมลง
มา
YouTube ให้ได้นี่
เตี้ย
เออ
มาซื้อว่าจังไหนฮึ
คุณ คุณแม่ยังก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่ยังก่อน
คุณแม่สองทิพราช
คุณแม่ทู่ทิพลาซื้อภาษาอังกฤษว่าแม่ทู่นะครับซื้อล่าเข้าแม่สอง
จ้า จ้า จ้า
อ่าขายอยู่ฟังทางฟังทางสายมือเนาะ
ก็ต้องซ้ายเขาเลยพื้นเท่าไหร่แม่
จ้า ใช่ล่ะ
คนต้องซ้ายเขานั่นน่ะหอย
กระด้งใช้เข่าหกสิบบาทพ่อ
ห้าสิบซะ
เออเอา
บุ้ย บัดพญาเงาซื้อเจ้าคือรถให้ไว้แท้
คนมักแล้วเนาะ
อ่า
ว้าย เจ้ามาฟังกันคูไทย ไปปลดเนื้อใส่เข่าไม่แล้วพูดอ่ะ
เออเดี๋ยวปลดให้เจ้าไว้แล้วเรียนตลกให้เบิ่งเจ้าอยากเบิ่งบ่เบิ่งผู้เดียวเขียนๆเลย ให้แม่
เออ
แม่สองเจ้าอยากเบิ่งพญาเรียนตลกให้เจ้า
ลุงฝัดมันมีแต่ต้องฝัดเนี่ย
มี
อ่า
ใช่หรอ
คอยอันง่ายคนเลยว่าออกอยู่ผุนเดี๋ยวขอลุกต่อมาให้เบิ่ง
เอามาไปมา เนี่ยย้อนลุกได้บ่ลุกได้บ่ลุกได้บ่
เอาบัดสิได้ขายลูก
ได้
ว่าว่าอย่าฟ้าไปคนที่ว่าข่อยล้างเงิน
ได้
เงินใส่บุ
อยากแล้วครับปฏิบัติเงินเสียปฏิบัติตู้ข่อยอีกเนี่ย
เออ
รักก็รักตัวคันมีให้รักใช่ไหม
จังซี่ล่ะลูกอ่ะ
เอาแม่ลูกคือเอาดากขึ้นก่อนนี่แม่
โอ้ยเราธรรมดา
ก็ใส่มันก็บ่ขึ้น
แล้วจักปีแล้วแม่เนี่ยนี่แม่
เจ็ดสิบสี่
โอ้ยเสี่ยวกันกับตัวนั้น
เสียวเสียวกันด้วยข่อยเนี่ย ปีเดียวก็ได้แม่
เตี้ย
เออ
โอ้ย่ำลูกเดี๋ยวดากขึ้นก่อน
จ้ะบัดนี้นางก็เฮ็ดจังซี่คนนั่งได้นี่เฮ็ดจังซี่จังล้มหงอืยลง
อ มเจ้
วัดหลวงพ่อ
อืม
หมุนเพิ่นแวะเอาน้ำเย็นเนาะ
อืม
นั่งลงอันแล้วหัวขวัญล้มลงแหม <laughs> ล้มลงไปแล้วนี่ล่ะโอ้ยอีแม่เอ้ยซั่น
เดี๋ยวก็เสีย
ไปแม่ไปมาแม่ไป
เสียพญาเล่นตลกให้เบิ่งผู้เดียวเขียนๆบ่ต้องไปหน้าเวทีเลยเจ้า ให้เจ้านั่งหัวผู้เดียวเขียนๆเลย
เจ้
อืมเนาะ
เจ้าหัวน้ำบ่พอ
โอ้ของขลังหลายไว้นะมึง ดงฟัดเขาก็ดงเก็บกากเขาบ่คือกันจ้ะเอาหิวไปโลดให้เราเบิ่ง
แล้วเบิ่งอันนี้มันอันนั้นนั่นน่ะนั่น
อืม
เสียไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวยักไป
ลงฟัด
ดงฟัดเขาดง
ลงชายเขา
ไปโฆษณาขายให้เราเล่นตลกให้เจ้าเบิ่งตัว
แม่มาตัวซื้อให้ไม่จะไปหาถือ
ขอบคุณค่ะ
พูดน่ะ
อันนี้สาวสองนะครับต้นมือนี้มาล้านสาวสอง ไปนั่งเบิ่งตลกตัวบัดนี้
เอานั่ง แม่เออคือนั่งผู้ละศาสตร์พุ่นแม่เป๊พุ่น
เจ้า
คนน่ะฟังเพลงกับเพลงสิ่ง
เนี่ย
อันนี้เรื่องใจเขาก็เอาดอกเนี่ย
วีวี วีไฟลงรีอั่นเสียงลงดู
เดี๋ยวที่แม่ต้องหนูพิดินเสียงวิทยุได้นะแม่นะ
ดับรถดับรถ
ตัวนั้นก่อนแม่เนี่ยเรื่องนี้
เออ เออ
เนี่ย
ร้อยห้าสิบ
โอ้ยมันเป็นแต่เป็นแต่หาสิบขึ้นอย่างนู้นเลย
มันจังพอดี
เอาเลือกเอาสิรถให้ดอก
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย ตัวนี้แม่บ่ซื้อไปตัวบ่ซื้อไล่มัน
มันเหลืออยู่สองใบเท่านี้
มีสองใบเท่านี้ติ
จ้ะ
ใบหนึ่งบ่งามปานใบนี้แล้ว
ไม่นี่บ่งามเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ใบหนึ่งมางามติ
เออ
แม่นใบนี้ล่ะไข่
ไม่นี่แหละงามกว่าหมู่
คนไหนที่ก่อน
เออ
เงา
ได้ของเรียน
หือ
เอาไปปะ
ใส่สลักกลางบ้าน
บ่ขอบมันบ่งาม
ดี
ใส่สลักกลางบ้าน
ใบนี้ล่ะ
โอ้ใส่สาระจังมาก
จ้ะ
บ่เห็นเอาฟัดฟัดเขาแก๊กแก๊กกันนั่น
อืม
อันนี้ของอ่อนพอยาวเด้อเด้อสอง ดงก็มีนี่
เออ
นี่แล้วนี่นี่สองอันนี้แล้วก็เดี๋ยวลงผ้าเขาใส่เขาอยู่ใส่
เออ เอาอยู่ใส่ละเว้
อันนี้ไอ้แม่ลูกสิถามกันอันไปตายแล้วสิลง
โอ้ของเขาก็มีของเขาก็มีของเขาของมึงนู่น
นี่
พอเอาเชื่องไว้สิ
ย่านได้ขาย
นี่นี่นี่เอาจันมา นี่นี่เป็นงามตัวนี้
ไอ้แม่อันติ๊บเขาใหญ่ขาแม่นี่ ติ๊บเขาใหญ่ขาแม่จังไดแม่
ใส่ละกะกามัน มันสองร้อยเลยนี่
มันบ่มีกา มันบ่มีกาแล้วก็ลูกสิถาม
มันมีกา
นั่นๆๆเห็นบ่นั่นน่ะอยู่ตีนอยู่ตีนน่ะ
มันบ่มีกา คือตีน สี่ร้อยพะนะ
เอาสามร้อย
แพงบ่นั่นติแม่กระติบซุมื้อนี้
อันนี้แพงแพงนี่ มาตั้งแต่เมืองแก้วเมืองเมียงเมืองลาวเมืองเมืองทังพุ่นน่ะ
ใส่เขาได้หน่อย นะจะใส่อันนี้ไว้เรากันนะ ด้วยของเขากัน
เขาขอน้อยตอนแต้นมึงแฝงไว้เฮ็ดหยังหรือมึงสั่งบุตรตาอีหาตำมันนี่
อืม
นี
อืม่ไง
ทั้งลูกหายแม่ปัดเอวทั้งดีย่านลูกดีตัวตายอยู่ทงหน้ายามเศร้า
เออ
ตาทองเอ้ยจังว่ากินข้าวเศร้ามีแห้งสากอนกองข้าวน้อยตอนแต้นแน่นในแม่เอาไม้ให้บักทองเอ้ยมากินก่อน ขั้นมันกินอิ่มแล้วบักลาจังคอยไถ ลูกคำเอ
คุณน่ะ เออเก่ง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 
ย เออทั้งทั้งลูกหายแม่ผัดเอาทั้งดียันลูกตีตัวตายอยู่ทงหน้ายามเศร้า
โอ้ยน้าผมก็ไม่ได้ใส่ตู้เย็นไว้
กว้างเขาใหญ่มีบ่แพ้ มึงแพงไว้เฮ็ดหยังงูมึงสั่งบุตรตาอีหาต่ำมันนี
ว่า
่
อืมเบิ่งผู้เดียวแขนๆ
มันกะบ่าวเอกน้อยตีมันดาลมเท้า แม่ด่าลม
อยู่บ้านเดียวกันติ
ตายที่แม่นบ่ยัง พ่อขาตาพ่อขาแม่ตายแล้วเกินเขาก็มาลงกินคำไหนมีแต่ส่งมองคิดนำกระนิ่งนำเจ้า ให้เจ้าขึ้นมาความบิดาเอ้ยเอ้ตนแม่ บัดแม่เพิ่นไปให้ก็ยังโหตาวมานอนละแม่ บัดเพิ่นไปหน้าก็ยังโหกับตาวบัดแม่แม่ของคุย ของข่อยถือเอกน้อยลดตายจอยแม่นบ่คือ นี่นะ
เออเก่ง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 มีพ่อข่อย อันเบิ้งอันตะกี้ออกโทรทัศน์เนาะ
เออ
จะรู้กันเป็นพ่อใหญ่นพดลพ่อใหญ่อีหยังอีกคือ
เออ นิ่งน้องนิ่งน้อง
นิ่งนอง
ลูกพ่อยาว
เออ
ลูกพ่อยาวลูกแน่อ่าอืม
ละ ลุงแนบ ละเบิ้งตะกี้เบิ้งดีดี เดี๋ยวนี้บ่ออกเนาะ
โอ้ตายหมดแล้ว
แต่ว่าละเตะ
โอ้ย
เดี๋ยวผู้เดียวนี่
เตะ
นี่แต่พ่อยาวตัวตัว
เออ
ป๊าดคือวาสนาดีแต่ว่าได้เบิ่งผู้เดียวแค้นๆเนี่ย
เนาะ
มามาเล่นให้เบิ่งฮอดหม่อง
เออมาเล่นให้เบิ่งฮ้อนหมองวาสนาดีบ่
อันนี้อัน
ดีดี
อันนี้พ่อยาวซอยเป็นเงินเท่าไหร่ไรพ่อแม่นี่
ได้ไหมพ่อ
บ่ผมบ่บ่รู้จัก
อ๋อไล่ไล่ไล่ของอันนี้ก่อน
แม่ไล่เอาโลด
เตะ
เราบ่ได้เลขดอกตัวเราโลด
สองกอง ร้อยตัวละร้อยสามสิบแล้วขอตัวละร้อยยี่สิบบาทนี่เอา
อันนี้สองร้อยห้าสิบ
อืมอ่าสองร้อยห้าสิบ
ลง ลงน้อยเท่าไรเนี่ย
อันนี้หกสิบ
สองสาม
เอาห้าสิบจ้าห้าสิบเหมือนกันเนี่ยเป็นสามร้อยสามร้อยเนี่ย
เออ
เป็นสามร้อย
เป็นสามร้อย
เออเอา
เป็นเท่าไรเนี่ยตัวนี้
เป็นสี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยทวนมีเงินอยู่สี่ร้อยนึง
เอาไปห้าร้อยมา
เอ้ามันมีขึ้นห้าร้อยแต่ยังว่า
โอ้ผู้ใดสิเก๋ากว่ากันวะ
เฮ้ย
ผู้ใดสิเก๋ากว่ากันวะ
เว้ย
เอาไปห้าร้อยมาโลดสิทอนให้มาติ
บ่ถอยละด้วย
บ่โอ้เพิ่นว่าเพิ่นมีสี่ร้อยเอาไปห้าร้อยมาสิทอนให้มาติโอ้ผู้ใดแน่นอนกว่ากันเด้อวะ
โอ้
ไม่เหี่ยวเจ้าเจ้าเสียเปรียบไม่ใช่สองเลยเจ้า
ขอท่านท่านจะเข้าคุณเด้อเว้ย
เสียเปรียบไม่ใช่สองเลยเจ้า
เอาเอาเอาตอนนี้ไม่เอาสี่เป็นสี่ร้อยเนาะ
จ้า
ต่าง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 ลูกเท่าเอาลองลูกอัน
เอาสี่ร้อยสามสิบสาให้ได้จักสิบบาทหนึ่งยี่สิบบาทแน่ไอ้พอดูตุนสุดาผู้เฒ่า
โอ้ย โอ้ โอ้ยมีบ่มีบ่มีต่างหน่อยจักเศร้าอยู่นี่
งมงมเช้าๆ เอาไปพันมากก็ได้
<laughs> เอาอีกแล้ว
โอ้ยมีสั่งมีอยู่สี่ร้อยอีหลีไม่แม่มันบ่เลยนี่นี่ บ่เนื้อบ่ตัว
ที่แม่ใบน้อยอันที่มันเป็นอันอันนั้นข้างในบ่มีติแม่
อันเป็นอันไหน
อันเป็นค่านี่
อันสองน่ะ
เสียงหือไม่พูหือผมบ่อยากขายติหือบ่ดีไหม ผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางศรีบุญเรืองนะครับเด้อก็มาแวะร้านอีแม่สองอีแม่ทู่ นะครับเรานั่งเคี่ยวหมากอยู่นี่ล่ะมาซื้อพวกติ๊บข้าวข่า
มันมีตัวแม่
นะครับ
ตอนนี้เพราะตอนนี้แต่ความความนี่สี่ร้อยน่ะ
เครื่องจักสาน นั่น
มาอีก
มันมีเงินจากบาทเดียวนี่หมดแล้วนี่
ตีเอาดิ
บุย
โอ้ยคือจัง
อยู่ออกร้านเนี่ยบ่น้องบัด
คือจังแฟนกันแต่บู้แล้วเว้ย เดี๋ยวเรียกกันนี่
เออ อุ้ยนักเลงพอได้เด้อมีดได้อยู่ในมือนี่พากันคุ้นอยู่นี่ติ
อีแม่ใบน้อยไปนี่เท่าไหร่นี่แม่ใบน้อยก็มูนี่นี่
ร้อยเดียว
จะล่อมันวะ
อืม
ตีเอาเลย
เออตีเด้มา
เออ
เอออันลูกเอาเอาไม้เอาใบเศร้ามาจากใบละให้เราเช็คเศร้า
เออเดี๋ยวเขาสิจ่ายพวกพุ่นดอก
เบอร์นี่ของพ่อนี่สี่ร้อยพอดีนี่
เพิ่นสิลดใส่ดีแล้วพ่อเอ้ย
เออพุ่นน่ะไม่ใช่ลงไปพุ่นอีกอยู่
โอ้ผลเออเออเอาวันบอก
เอามาบ้างให้
บอกลูกสาววันลูกสาวซื้อตั้งหากด้วยนั่น
ให้เอามีดฟันคือจันคูนซะละเงินน่ะนะ หลงสาวอ่ะ
ลูกสาวตั้งหากด้วยนั่นน่ะ
ฮะ
ของ
ลูกสิ
ลูกสาว
ของพ่อ
ให้เงินอีกอยู่ดิของลูกสิซื้อให้อีกอยู่นี่
นั่นลูกสาวจะซื้ออีกด้วยน่ะ
อีแม่หวดไปนี่นี่
อืม
ต้องการกดแม่พ่อ
เอาเสียแต่เที่ยวงวดนี่เอาเอานั่น
กดหัวใบนี้ท่าน
มันเบิ่งอยู่มันสิหลงหมอหนึ่งบ่หมอหนึ่งอยู่บ้านมันหมอหน่อยหนึ่งนี่
นั่นเอาเอาปวดออกปวดออกเถิงหลงหลงหลง
ลม ลม
คือบอกตัวพี่เพียงน้อยเพียงไว้ตัว
นั่นนั่นละน้อยแล้วนะ
นี่เด้
ทั้งหัวนี่
เอาใช่ไหม
ส่งหัวกับไปยังคนบอกเอาแล้วน่ะเอาลูก
ลูกขออนุญาตได้แม่นะลูกขออนุญาตได้แม่
เอาใช่ไหม จ้าจ้าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ว่าแต่แม่ได้ขาย
แต่แม่ได้ขาย
เออ
เฮ็ดเอารอด
นั่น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 เอาลูก
<laughs> ผมเอาเงินแล้วพญายาวอยู่
พญายาว มาเล่นตลกให้ฮอดเบิ่งอยู่ร้าน
อ้าวเลยจะร้องให้เบิ่ง
อืมเดี๋ยวหัวย้อนอยู่ตัวนี้
เนาะ
อืม
มันขอไปเปิดพัดลมอ้วนมาทางนี้
อืม บ่บ่บ่เปิดบ่เปิดดอก
บอกว่าล้มแล้วล้มแล้วแม่
หืม
บ่ต้องเนี่ยน้ำปะนะ
โอ้ยหอมแม่นี่
เป็นยังไง
หอมบ่สวยเลย
หลากบ่งามตัวน่ะ
มันหมดจอ เออ
ปากเบี้ยวละงางอยู่
ดาบเบี้ยว
โอ้ แบบเดียว
เออตัวนี้แหละจะสวย
ที่ซื้อบ่แม่นหยังได้มวยอยู่บ้านบ่ดีแม่แม่นไฟไหม้ดูแม่
<laughs>
เอารุ่นกันไฟไหม้แม่นมันดาก
มันมีมาแม่รุ่นกันไฟใหม่
โอ้ยเห็นตั้งแต่พ่อใหญ่ครูอ่ำ
เป็นจั่งใดแม่
ซื้อหัวบ้านหลังนั้นกับไฟใหม่ท่านซื้อมองงานกับไฟใหม่ท่าน
อ่า
เออ
มาซื้อไม่ใช่สองบาทนี้ท่านนะของไม่ใช่สองใหม่ที่ข้าไปซื้อฟังเล่า
โอ้
มันตลก
โอ้โอ้
โอ้
คือเจ้าละล่ะพ่อ
หวดหวดไม่ใช่สองนี่รับประกันมาไฟบ่ไหม้หม้อ <laughs> ไฟบ่ไหม้หวดไหม้แต่หม้อ
ดังนั่นแหม่ดังเตาแก๊สแหม่
เออ
เออ
เมียกับเมียจืดมันบ่
นั่นละ
เออ
ลูกบ่ฮู้จักลูกบ่จักทรายแล้วล่ะรับนั่งมองใดแล้วก็ลืมหาแล้วมือก็นอน เฮ็ดเวียกหลายเฮ็ดงานหลายอันลืมแจ้ง
เออ อืม
บ่ได้นอน แจ้งก่อน
แม่คือคนเมาหมากใช่ไหม
ฮะ
แม่คืออาการคือคนเมาหมาก
เป็นคนจังซี่ตัว
แต่แต่เป็นสาวผู้บ่าวหลายคนเนี่ย
อืม
แม่นติ
ผู้บ่าวหลายบ่แต่เป็นสาวผู้บ่าว
เบิดคู
บู๊ยเบิดคู่พะนะ
อืม เบิดคู
ตาสาวซาตัวซั่นน่ะ
สาวซาตัว
เออซุมผู้บ่าวตายเบิดนี่จากเบิดแล้วแม่นบ่
ตายเบิดหรอก
โอ้
ตายตั้งแต่ สองพันเท่าไหร่ ยี่สิบสอง
โอ้โถ่
แม่ รุ่นนี้ให้ลูกร้อยนึงเดี๋ยวบ่เนี่ย
เอายี่สิบต่อศูนย์เสร็จปะ
เอายี่สิบเอายี่สิบไหมแล้วเราเบาร้อย
โอ้ยี่สิบบาท
เออเอาเท่าศูนย์เอา
แม่ได้ยี่สิบบาท
เอาร้อยยี่สิบต่อศูนย์
โอ้ที่นี่ว่าเอายี่สิบบาทอ่ะ
เอาเลย
อืม
นี่ก็
เอารุ่นนี้แหละ
ขอขอ
ที่แถมตีนั่น
แถมยังไงกระเป๋าเงิน
โอ้เตี้ย โอ้ยว่ามันเสียวกระติบ
โอ้ย
ว่ามันเสียวกระติบมาแถม
ผมพยายามเดือนสี่ร้อยให้เราเนี่ยนั่น
จ้ะยังสาวหนึ่ง
เหลือยี่ เออเหลือเศร้าหนึ่งนะจะสิจ่ายให้ดอก
เดี๋ยวเศร้าหนึ่งเดี๋ยวเศร้าหนึ่งเดี๋ยวจ่ายให้ นี่เดือนที่ของแมวเนี่ยนี่นี่
เกิด เกิดออกคลิปแล้วได้ขายดีขึ้นบ่เทน้ำเททายสิเฮ็ดจังได๋ย้อนพญาเหย้า
กสาธุ
อืม
จ้ะ
บอกว่า
แฟนแฟนคลับพญาเหย้าเด้อ
ว่า ว่าพยายามมามาอันไล่ให้เด้อ
มาไล่สุดเด้
แม่แม่แม่สอนถึงแม่ก่อน
แม่สองแม่ทู่
แม่แม่ทู่
ไม่ถูก
อืม
one two three ดิ
บ่มีน้ำให้กินแหม
เออ
บ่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 
บ่บ่เป็นหยัง
บ่ไปอยากน้ำแม่
มีแต่น้ำบ่เย็นกินกล้วย
อยู่
บ่บ่
เนาะ
อยู่ในรถบ่เอิดบ่อุ้ยสิหายังไม่กินอีบาดนี่
บ่บ่ บ่ยัง บ่กินจังแนวดอก
กินกล้วยตุลาน
เอาโว้ยมันบ่เอิดตุลานดอกจังเสีย
อีหยังหั่นน่ะ
ตุลานมันหน่วยใหญ่กว่านี้
นั่นเด้
เออเอาลานกะลาน ถือใจแล้วโลด
โอ้ยอย่างนี้แม่รถ
นี่ของลูก
นี่ดากมันน่ะ
สิแถมติแม่
แถมตัว
ว้าว
เอ๊ขอบคุณค่ะ
แม่สองขาดทุนแล้วแม่สองแถมอีกโอ้
ดาบนี้แม่ขายยังไงดาบวะเนี่ย
บ่อันนั้นขายแค่ละสิบบาทอันนี้บ่ขายบ่ขาย
ย อ๋อรุ่นรุ่นนี้รุ่นนี้ไฟบ่ไหม้หม้อมันบ่กันใช้อันเนี้ย
รุ่นนี้ไฟบ่ใบหมออันบ่จูใส่
เพื่อน
คือคิงกันเนาะว่ามีมีตลกมาเล่นฮอดฮอดร้านขายของบัดนี้เสื้อไผ่เลยผู้เดียวเบิ่งก็เบิ่งแขนเบิ่งผู้เดียวให้เด้บัดนี้ เว้ยบ่มีผู้ใดเบิ่งนำจักคนบัดนี้
ขากัน ลุยทุยติ
อืม
ของเขาน้อยตอนแก่นแน่ในที่ได้ไป
เออ
ก็ยังว่าหา
เจ้าอย่าผ้าโลดถอนไม่กินของน้ำแม
หน่วยหน่วยรุ่นสองหนานะบ่มีก็ยังว่า
่
โอ้เดี๋ยวบอกร้านไปเอาเงินพุ่นมาให้
นี่ยังเลยนี่
ของเขาน้อยสองหน้า
ที่เขาน้อย หน่วยน้อยสอง
บ่บ่เอานี่เอานี่
เอาเท่านี้ละบ่เป็นหยังดอก
พอแล้วพอแล้ว มันจะไปหาไปนาอยู่ไหม
มื้อนี้ผิดปกติขายแปดสิบบาท
เออ
เอา ก็ขายทอนหน่วยใหญ่เด้
เออ
หน่วยใหญ่ก็ร้อยสามสิบหน่วยหน่อยก็ต้องถูกลงมาจนตัวอีแม่
ก็สิถือกอยู่ก็สิถือกสิไล่ให้อยู่
อืม
อืม
ไล่ให้อยู่ดอก โอ้เออสิลดให้แล้วไหม
ให้พร้อม
มันเรียนตลกให้พร้อม
อืมถึงได้ขายของ
สิเคี่ยวหมากน้ำอยู่จังหน่อย
เขี่ยวโลดบ่ได้แพงจักเทื่อ
อืม
ฟันอีกก่อน
เบ้ย
ของหมัก โอ้ยหูจังสีซื้อบักหมากมาตอนแล้ว
โอ้ยคือบ่ซื้อมาฝากนี่เนาะ
เดี๋ยวกลายมาว่ารุ่นนะสิลูกสิซื้อมาฝากดอก
มาสิรู้ว่าอีแม่นั่งอยู่นี่เนาะ
คันได้มาทางนี้
เอ้ยปันตัวกับ มันเลยแต่ เป้าหมายไว้แล้วล่ะนี่แต่แต่ขาไปเนาะ ขากลับมากันยังไงง้อขึ้นมาอยู่
เออ หาอยู่ติ
หมายตาไว้แต่ผ่านไปพุ่นน่ะ
ติขอบคุณค่ะ
เนาะ เบ้ยจ่ายเงินแล้วมันสิได้ไปทางไหน
พอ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 
ไปทางไหน
ผมสิได้ไปทางน้องแก่ครับ
โอ้น้องแกน้องพือพวก
เอาอีแม่ไล่ให้ลูก
ตลาดน้องแก่พุ่นน่ะ
ไล่ให้ลูก
ไล่ไล่ไล่
อันนี้บาทหนึ่ง
ร้านผ่าน YouTube เอา
พี่น้องเอ้ย
ว่าบ่เป็นว่าบ่แม่พอ
มาแม่มาแม่มามาแม่พี่เด้ว่าซั่นมาแม่มามึง มาแม่พี่เด้ผู้ที่ซื้อกระติบซื้อกล้องเขาซื้อฝากระดงกระเดียนก็ได้ว่าว่ามึง
เห็นเขียวเด้อ
อ่าด้วยว่าน้ำว่าน้ำกวนพ่อใหญ่ด้วย
ทางว่า
ว่าบ่เป็น
ว่าน้ำน้ำบ่ยาวนี่ไหม
เอาบ่น้ำกวนพ่อใหญ่นะ
มาเด้อมาซื้ออัน กองเขากระด้ง
กระดง กระดงติบเขา
กระโดงติ๊บเขากระด้งกระตากระด้งกระจอ
กระตา เออ มีมือส่วนซื้อเนี่ยอยู่ในเคียงสารนั่นละเคียงจักสารนี่ละ
จ้า จ้าน้ำใส่กุ้งก็มี
มีมือส่วนเนี่ยเคียงตากปลาตากเนื้อ
คฤหคฤหาสน์ คอนโดก็มี
คนโอ้โอ้คนดูตักปลา
ตากปลา
ดูตากปลาโอ้เท่านั้นนั่นคอนดูตากปลา
ร้อยสาว
โอ้ย
เจ้าขี้มักเศร้า
สามสั้นพูดอ่ะ
ที่
คอนโดสามชั้นพุ่นน่ะ
อืม
เอาเพิ่นไหนปกติเขาชั้นเดียวกันราคาเป็นล้านแล้ว
เออ อันนี้สามสั้นพูด
เออเนี่ย
บ้านหยังก็แม่บ้านเฮาบ้านหยังก็
บ้านจอมทอง
ตอนทอง
บ้านจอมทอง
จ้า
สมัยก่อนน่ะพวกเน็บอันนั้นหลายๆนั่นมันเอาพวกเฮ็ดพวกเฮ็ดเพชรไหม
ตำบล
จ้า
เฮ็ดเพชรนี่แม่นบ่
จ้า
เออ
เฮ็ดเพชรเฮ็ดพลอยนั่นแหละตะกี้
ไอ้กี้พ่อเงาเคยมาเดินสายเคยมาเอาวงลงอยู่โรงเรียนโรงเรียนไหม
แม่นอยู่ โรงเรียนนี่
เออนี่นี่โรงเรียนอืม
เออ
ได้ไปเบิ่งบ่
ได้ไปแล้วเนาะ
อืม
กับดาวบ้านดอนน่ะ
ดาวบันดอนเออ
เออ
ป้าดเจ้าคือจื้อได้ ป้าด
เออ
เออดาว
ผู้บ่าวไปนำบ่ตอนปีนั้นผู้ผู้บ่าวได้ไปนำบ่
ดาวบันดอนสักสักสยาม
มีผู้บ่าวพาไปนำบ่
บ่ผู้เบาข้ากินเหล้า
เออ นี่แต่ร้านไส้อ่ะ
ผู้บ่าวข้ากินเหล้า
จ้า
ร้านไส้เถอะ
ผู้เบาข้ากินเหล้าลูกชายหล่าลูกชายกลาง
ไส้ป้าดเบาตัวลูกไส้เนี่ย
เออ
อ๋อผู้บ่าวข้ากินเหล้าปี
ใส่กองข้าวน้อยสองหน้าจุใส่ กองข้าวน้อยสองหน้า
อู้ เจ้าบอกให้เอาก็ขอน้อยมาพุ่นมันบ่แม่นน้อยเด้แม่นั่น
<laughs> เอามาเบิดนั่นละ
อืม
กับพ่อเหงา
เออสักสยามพิชพู
เออ
เทพพ่อพิรบุญก็มาตัวมือนั่น
มา
นั่นแล้ว
อ่า
อยู่ได้เบิด
อืมอืม
ประมาณจักปีละแม่นี่
ห่วย สี่สิบปีแล้ว
นี่ ยี่สิบกว่าปีสามสิบปีเนาะ
สามสิบกว่าปีพอแล้วเนาะ
เออ
ปาด
แต่พอเฒ่าเงินพอตายก็ได้สามสิบกว่าปีแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าวันผู้บ่าวเมาเหล้านี่คือพ่อใหญ่ติ
เออ
เลยบ่ได้ไปเบิ่งนำเจ้าไปเบิ่งกับไผบัดนี้
เออ เบิ่งกับลูก
กับลูกปาดโธ่มาสร้างจื้อได้แต่
เออ
อีผู้ใหญ่ไปจักปีแล้วแม่
อีพ่อใหญ่ไปสามสิบกว่าปีแล้ว
โอ้
แสดงว่าเป็น
ท่านไหนหัว
ก็อยู่น้ำลูกน้ำเต้านี่แหล้ว
สาวโดนละตัวนี้ เจ้าเป็นสาวโดนละตัวซั่น
จ้ะ
หัวหัวก็บ่เอา
บ่ บ่เอา
ยักสี่ยักปัวยักปัวยักปัวให้เราอายุ
อารมณ์ดีละแม่
เบื่อ
คนละรุ่นมีเราอายุยืน
หือ เบื่อ
เบื่อ
เบื่อขี้เหล้าติคือเบื่อแนว
เบื่อขี้เหล้า
อ๋อจักแล้วครับบ่เป็นผู้ขี้เหล้าเนาะ
มันก็สิบ่คือเก่าสิวาสนาเจ้าของบ่ดี
มันเป็นนวาสนา
เออหาวาสนา
ใส่น้ำแม่น้ำแม่กินยาเนี่ยแม่กินยากัน
น้ำก็